สวัสดีครับ พบกับผมหมูหนัง คนนี้คนเดิม ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาชวนดูหนังของคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับผม ซึ่งเขาเป็น พ่อมดอีกคนหนึ่งเลยนะที่ผมแบบแนะนำให้ดู คือเป็นคนที่แบบว่าเก่งมากเรื่อง หนังของเขา แต่ความยาวหนังของเขาก็ใช่ย่อยนะครับผม อันดับที่1 Batman Trilogy พูดถึงแบทแมนก็ทุกคนก็เข้าใจดีว่าแบทแมนเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็ Batman Trilogy จะประกอบด้วย Batman Begins ในปี 2005 Batman The Dark Knight ปี 2008 Batman The Dark Knight Rises ปี 2012 ภาคที่ผมชอบที่สุดก็คือปี 2008 The Dark Knight ซึ่งเป็นปีที่แบบว่าเขานำเสนอโจ๊กเกอร์ ได้ดีมากๆครับผม แล้วฮีทเลดเจอร์ที่แสดงเป็นโจ๊กเกอร์เนี่ยโห คุณพระ ไม่อยากจะบอกเลยว่ามันสุดยอดแค่ไหนเขาโอ้โหมันอารมณ์แบบสุดๆอะครับผม อันดับที่ 2 The Prestige The Prestige ก็จะเป็น หนังเรื่องหนึ่งที่อยู่ใน list ของโนแลนเลยที่ เฮ้ยมันควรดู เพราะว่ามันเล่าแบบหักมุมได้ peak มากๆครับผม หนังเรื่องนี้หักมุม แล้วก็เป็นการศึกชิงของเจ้ามายากลที่แบบว่าคู่แข่งกันนะครับผม The Prestige นี้ก็จะรวมดาราดังๆไว้มากมายอย่างฮิวจ์แจ็คแมน คริสตินเบล ไมเคิลเคน สการ์เลตโจแฮนสัน โอ้โห มีแต่ตัว top ๆทั้งนั้นเลยอะ ลองหามาดูนะครับผมเรื่องนี้ อันดับที่ 3 Interstellar ปี 2014 โอ้หนังเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าหนังของแกโคตรยาวเลย ยาวมากๆ ว่าด้วยก็คือเนื้อเรื่องก็จะประมาณว่า เป็นหนังที่แบบว่าผจญภัยอวกาศนะครับ ก็คือพ่อลูกคนนึง ต้องท่องอวกาศ เพื่อไปหาดินแดนใหม่ให้มนุษย์อยู่ ประมาณนี้ หนังเรื่องนี้ค่อนข้างจะแบบว่าดูแล้วแบบ เป็นไซไฟไปด้วยนะครับผม คิดเรื่องนี้ค่อนข้างแบบด้านวิทยาศาสตร์พอสมควร ลองหากันมาดูอีกรอบนะครับ <laughs> โคตรยาวน่าจะยาวที่สุดแล้วนะใน list ที่ผมพูดถึง เรื่องต่อไป ดันเคิร์ก ดันเคิร์กปี 2017 นะครับผมเป็น เรื่องแรกที่โนแลนเนี่ย เอาประวัติศาสตร์จริงมาพูดมาเล่า มาใส่ sound ประกอบบีบอัด ความแบบ โห และดีไซน์ออกมา หนังถ่ายได้ฟิล์ม 70 mm นะหรือ 80% ของเรื่องเลยนะครับแล้วพอๆกับถ่าย IMAX เลยอ่ะโหฉายในจอ IMAX นี่สุดยอดมากครับผม หนังเรื่องนี้เล่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับที่นาซี ปิดล้อมเหล่าทหารสัมพันธมิตรนะครับผมช่วงหาดแถวหาดดันเคิร์กน่าจะอยู่ฝรั่งเศสนะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็หนังเรื่องนี้ค่อนข้างจะปูเรื่องได้ละเอียด หนังเรื่องนี้ค่อนข้างแบบว่าจะปูเรื่องด้วยละเอียดนะครับผมโดยการอพยพคนจากหาดเนี่ยไปกับอังกฤษยังไงก็โดยใช้ประชาชนเข้ามาด้วยอะไรอย่างนี้ เราจะเห็นมุมมองหลายๆอย่างนะครับผม เรื่องสุดท้าย ที่ผมอยากจะแนะนำเลย Inception ครับผมหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่สเกลใหญ่มากของโนแลนงัดแบบประสบการณ์ที่แกทำหนังมาทั้งหมดเลยมาคุยให้มาทำให้ดู เกี่ยวกับความฝัน พระเอกเนี่ยคือนักโจรกรรม ความคิดของแต่ละคนเพื่อเอาไป ทำอะไรนั่นแหละอย่างว่าแหละเนาะ ก็คือเรื่องราวมันซับซ้อนขึ้นเมื่อพระเอกต้องทำฝันซ้อนฝันคือแบบซ้อนทับซ้อนอะไรวุ่นวายมากมาย โหหนังเก็บรายละเอียดได้ดีมากครับ จนตอนนี้ก็ยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยมันจบยังไงมันจบแบบนี้ถูกไหมหรืออะไรยังไง หนังเรื่องนี้เน้นถ่ายจริงมากกว่า CG นะผมบอกไว้เลย คือที่ผมชวนให้ทุกท่านได้ดูหนังของคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยเพราะว่าหนังเรื่องใหม่ของโนแลนกำลังจะเข้ามานะครับผมชื่อว่า Tenet ผมก็ไม่รู้รายละเอียดแต่ ผมไปดูแน่นอนครับวันแรกผมต้องไปดูให้ได้เดี๋ยวผมจะมา รีวิวให้ทุกท่านได้ฟังนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดถูกใจในโพสต์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับคอมเมนต์แนะนำให้ผมด้วยยิ่งดีขอบคุณมากสวัสดีครับ